บักบอดไหวดี บักบอดนี่อยู่บ้าน โนนหมาว่อ ลูกแม่ยายอ่อน งานเป็นไปจำก็คือไป เลี้ยงควายให้แม่ย้อนก็ว่าตาบ่ค่อยดีปานใดแต่ว่าหัวดีหัวใส ไหวดีซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่จับผิดบ่ได้ว่าซั่นเถาะเอา
ว้าย มาหยังทางนี้บักอันนี้ของใส
ฮ้อก็จะขึ้นเมืองเจ้า
มาหยังอันนี้มันมาทางออกก็สิมาเหยียบหัวกูต้นบักอันนี้นะ
ถึงเมืองเจ้าฟันฟืด้
เอ ยไปทางพูนพูนพูนฟ้องพูนฟ้องออกทางพูน
โอ้ยเบิ่งเจ้าฟันฟืด
มาเบิ่งหยังกูมาเหยียบหัวกูต้นนี่แม่ไปทางพูนไปไปไป
โอ้พูดแล้วบักบอดนี่ก็ได้มาว่าสิขามหัว
เอ้ย
บัดแม่บอกว่า มันบ่แม่นทางออกก็เลย
เอาห่อเขาข่อยไปแล้วแม่
พอให้แล้ว
คิด ว่า
ข้างอยู่เถียงเด้อ
อันห่อกับหยังล่ะ
มาเบิ่งฟันฟื้นว่าซั่น
พ่อกับปลาก็มาแดกบอง
นี่
เออ
ใครเนี่ย
ไปกินกับผู้สาวเด้อ
กินกับผู้สาวนี่
ไป
เลี้ยงควายมีผู้สาวหรอดิ
ไปเลี้ยงควาย แม่ก็ห่อข้าวให้ย้อนเขาว่าตาบ่เห็นหุงเอ่อพันผ้าสริดจังสิห่อข้าวใหญ่ปัดตกตุบลงไปที่ดินพุ่น บอดนี่บ่ฮู้ฟ้าฮู้หมอกหยังแล้วบ้านนี้ก็ได้คิดว่าเจ้าของในห่อข้าวใหญ่ไปเลี้ยงควายก็อุ่นใจหุ่ม หุ่มไปนำทางเด้ อ่ามื้อนี้เลี้ยงควายนี่สิมีความสุขย้อนก็ว่าได้วิทยุทรานซิสเตอร์ไปนำว่าจังซี่ซะ
ฟังแต่เอ็มแล้วเพลงบ่ม่วนว่ะ นี่แม่นละเว้ย เอฟ เอ็ม เพลงม่วนฟังแต่ เอ็ม แล้วมันเป็นจวดๆจัดๆเว้ย อยู่ทงอยู่ท่า โอ้เพลงนี้เพลงมักของเจ้าของต้น มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
โอ้
แม่นแท้ๆป่ะเพลง
นั่งเฮ็ดอีหยังไอ้ที่ทางซ้าย
โอ้ยฟังเพลงแล้วเนาะ
เรื่องควายฟังเพลงน้ำคือสิเป็นตะมวนเนาะ
ปวดเพลงแม่ปวดโอ้ถึกสตาเจ้าของก็แท้ว่า
ฟังเพลงหยังล่ะ
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
โอ้ยผีปอบมึงเอ้ ย วันนี้แม่เพลงเพิ่นแม่ ไปแตกหัวแท้เฮ้ยมึงมาตายแล้วเดี๋ยวไปเห็นก็จักมองอยู่นี่แม่
ไปใส่ละ
โอ้ยสิไปหาเบิ่งควายข่อยควายข่อยอยู่ทางพี่ละ
พี่
ไปกันเด้อ
ก็มาเลี้ยงน้ำกันพี่ก็ไปเลี้ยงไก่แท้
โอ้ยข่อยก็อยู่ทางพุ่นแล้วจักหน่อยก็สิเอามาพี่เนาะ
ในใจของบักบอดนี่บอดกับบอดตาตาดอกใจมันบ่ได้บอดเด้อ
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
มื้อใด มื้อใดตื่นมาก็มาเลี้ยงควายเป็นประจำ อ่ามื้อนี้ รู้สึกว่าควายมันตื่นกินซะแล้วบอดนี่ใส่เสื้อ แดง ควายมันก็บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นมันจำบ่ได้จำกินบ่ได้ บาดนี้ มันจำบ่ได้แล้วมันก็ตื่นเสร็จแล้วคุ้ยก็ได้แล่นบักใหญ่แต่ที่บัดเนี่ยก็ได้เออเท้าบอดนี่ก็นำบ่ทันเด้หูตามันบ่แจ้งเนาะแล่นไปนำคุ้มไปดึงห้องแห้งเท่าใดคุ้ยมันเพิ่นแห้งตื่นไปแต่แล่นไปบักบอดก็ล้มพุบล้มภาพหัวติดตัดกันเทียมลงกันแท้
ตาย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 ไปใส่นอกหันนี่กล้วย
วิทยุก็จักบ่ตกเหียเสียหายไปใส่บัดนี้ ตายละเด้อบักบอดบ้านนี้ เศร้าหาวิทยุกับบ่พอ อืม ได้วิทยุแล้วพาพันดูดบ้านนี้
เมียมึง
ย่างกลับขึ้นมา หิวเข่าว่าสิกินเข่า
ตาย
ห่อเข่าก็บ่เห็นบัดนี้
ถ้าเขาไปใช้ระบาด
หิวน้ำก็หิวหิวเข่ากับปานนั่น สิเมื่อบ้านก็บ่ได้คุ้ยก็เสีย เฮ็ดจังไหนน้ออีแม่สิบ่ให้บ่ด่าไปย่างไปก็ แนวสู่มือสู่เว้นนี่
ผมมีกล้วยพาเมียบาน
มีคุ้ยผ้าไปบ้านซะดิมื้อนี้คุ้ยก็เสีย ย่างน้ำทางก็บ่ฮู้เศร้าป่าเศร้าดงไปตำพุ่นล่มพุบล่มภาพไปซะแล้วไอ้บอดก็ได้คิดเบิ่งกับเป็นตาลิต้นศาสตร์อยู่ เศร้าหน้าเศร้าหลังย่างงมงักกุมเงินเทิงล่ม เทิงเซ่ไปซะแล้ว
ทำเหมือดไปห้างเลยต้น ตายฮัน กล้วยก็บ่เห็น โอ้โห
ล่มลง
ไผล่ะนั่นอยู่หันล่ะคือว่าคำใสแต่แม่นติน่ะ
กลอุบายคิดได้แล้ว
ใส
แม่น
ว่า ดีแล้ว สิตัวให้พ่อใหญ่นี่พาเมื่อ
นกคุมบินเขานี่มาคบมาคบสายกันไงมาคบสายกัน
หัวว่านกคุมบินย่องหัน
นี่มองไหน มันไปจากไหนไปเลี้ยงให้นกขุมมาเนี่ย
พ่อใหญ่เล่ากับเสือซะดิ
บ่รู้ย
ยอกว่าอยากได้นกคุมไปลาบซะแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะ
มันเข้านี่ดิล่ะ
หกปันนี่บ่ทันมันออก
โอ้ยข่อยความอยู่ดีแล้วเนาะ
ที่เมียบ้านบ้านเราเดี๋ยวนี้
ไหวเมียแล้วเนาะ
เอ้มาเมียมันไม่เห็นนกนกนี่
อืม อืมคำไปแห้งเราสิโยให้หยังคันไปแล้วมันก็ไปทันตัว ไปไป
มาเมีย
โซ่เข้าข้าง บักบอดมีพ้นผ้ากลับบ้านแล้วบ้านนี้เมื่อบ้านได้จ่อย ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าอากาศดีแจ่มใส
เป็นบ้านท้องใสบ่น้อนี่
เย็น หมู่ของ
ตายมีคนอยู่บ่
ท้องใสก็เลยมายาม
โอ้ ไม้บ่เฮ้ย
แม่นเอ้ย
โอ้ ไม่ได้มาจากไหนเฮ้ย
โอ้ยมาเล่นน้ำโตนี่แล้ว
มันคือยังกินหอมกุ๊บ
โอ้เรามานั่นตัวเฮ้ยเอาใจจะโบกเอาหมอ
แต่ โตไปจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวนี้
ว่าสิส่วนโตไปเล่นสาวเลี้ยงควายสนอกหมอ
โอ้ยหนึ่งเมื่อวานนี่งามคักดิเฮ้ย กูนั่งเลี้ยงควายอยู่ ขาวจั๊วไทยเปิ้นเบิ้นเลยว่ะ
ตัวเห็นอยู่บ่
กูคิดว่าสนุกว่า
อ้าที่ถูกขึ้นติน
อุ้ย
อือ
แต่แต่
มันสมอนซ่อนแท้
เสียงมันเบาไปโอ้ยหวานจ้อยจ้อยดิเฮ้ย ไปเฮาเฮ้ยไป ไป ไปเฮา ในมันก็อยู่คักๆก็อยู่หันละ
สองบอดมาพ่อกันเขาหน่อย
มื้อนี้ที่ นี่เขานัดมันไปแล้วเรียบร้อยแล้วที่ไข่เปิ้นเบิ้นไหม
เรียกว่าดับเบิลบอดถึงว่าตาสิบอดปานใด แต่ว่าใจก็ยัง บ่บอดมีหัวใจคือกันกับคนตาดีนี่ล่ะค่ะหน่อย
อู้จักวางสี่ขี่แม่มจักรยานมาใครเนาะเฮาเนาะยางมันล่าเมียอยู่นี่กันแก่แล้วจังซี่
บอดปานใดก็ไปยางไปยางมาบันตีนเหมือนกันแน่ลมหัวซักขมำลงทั้งสองคนย้อนก็ว่า
ตาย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 
ตาเพิ่นเบิ่งบ่เห็นตาบ่สม
โอ้
ตายตายตาย
ประกอบ
โอ้บ่แม่นต้นไม้แกงขี้โอ
ตายตาย
เออ้
ย บ่แม่น
ว่ามันเห็นไหมได้ดิ
ก็ยังบ่ยอมเพิ่นก็บืนไปจนได้เศร้าฟ้าเศร้าหมอกไป
ลุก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  โอ้โอ้ดีนี่ได้แล้วได้
ห้วย อยู่ข้างทางมันก็ตกใจคือกันว่า
เบิ่งได้แม่
เอวเลยเฮ้ย
แม่นผู้ใด มางุมเงื้องงุมเงื้องอยู่แถวนี้เพิ่นว่า
เบิ่งทางเบิ่งนั่นได้แม่
เบิ่งอยู่เฮาเจ็บแอว
เศร้า
ตายยางบ่ซ้ำนี่
ฟ้าเศร้าหมอกไปสั่นแล้วพอดีกับไปพ่อพ่อใหญ่หนึ่งกำลัง ฟัน ต้น เอาฟันกอไผ่สิเอาไปสานตาซะแล้วบาดนี้ก็ได้บอดสองบอดมันเคลื่อนว่าเขาบักเพิงเอาเพิงเอามิ่มสนี้บาดนี้ก็ได้ หูแว่วไปคึดหาแต่แนวกินย้อนก็ว่าได้บักสองเศร้าเข้าไปแล้วซะแล้วมันก็หิว
เอ้ยเก็บ แกน้อย ยืนมองน้ำตาไหล
ซะแล้วเฮ็ดหยังคึดเป็นตาแสบเป็นตากินเบิดซะแล้วบัดนี้ก็ได้
เสียงคนเอามิมนี่เฮ้ย
แม่นบ่
อุ้ยขอไพ่ดังพวกพวกขึ้น
เฮาก็วางซั่น ฟันปกๆขึ้น
เฮ็ดยังเอ้ยเอามิมมาเฮ้ย
ไว้ตัดไม้สาวตัดไม้สาว
ว้ายเอามิมก็จะสิแพงไรเอามากินน้ำแน่มิมมันน่ะ
อยากมานั่นติเม่น
ว้ายอยากกันแล้วเนาะ
เอ้ามิมกับมิม
เออถ่าจะหนีเด้อเออเอามากินน้ำแน่
ย้อนเพราะว่าความเครียดความสูน
ได้การแล้วบัด มึงอย่าดีตัว
เด็กน้อยเกิดมือว่านนี่เป็นก้าวสิมาเอิญหมู่เอิญเฮ้ยมึงบาดนี้แล้วบาดกูสิ
แต่เมื่อวานนี่ตัว
หวานแล้วเฮ้ยมื้อนี้
ขี่ฮอตองให้มึงกิน
แล้วเขาเอามาให้ เอา
เออ
เอาสิ
เออเอาว่ามา
เม่มมันท่านในมานี่เน่าสิร้องเพลง
เออ ฮะ
อืมร้องเพลงถ่ายอยู่นี่แหละเอา
เออ
เอาเอาตัวนี่ตบมือได้เขาสิร้องเลย
ได้เออได้การเฮ้ย
ดวงตาของฉันมันมืดตึบ เขาพัฒนาเพลงมามืดตึบว่าเขาพัฒนาแต่มาล่ำเนี่ยเอ้ยสุดยอดดิ
เอาเอาล่ำเลยเฮ้ยเอาไอ้ตบมือให้ตัว
อืม เดี๋ยวเขาสิล่ำเพลงนี่ให้ฟัง
เออเออเอาเอาเอาเลย
อืม
เอามักคัก
เพลงเพลงหากินตัวนี้
เออดีดีเฮ้ยเอา
พี่แล้วมองแต่น้อง ทั้งหน้าต่างโนติดกันบ้านของเฮาอยู่เคียงกัน พี่นั่งมองจนหลงเพอ มวนบ่
เพลงเฮามวนกว่านั้น
ดีเพลงยังเฮ้ย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เออ
ร้องร้อง
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในโลกลาง
ไหวแล้วไปเนาะพวกเอามิมเลยนี่
คุณมีดอนมารดาเอ้ยคุณอาจารย์ที่สอนสั่ง
โอ้มวนตัวเราเนาะเฮ้ยเนาะ
ขอวันต่อองค์ราชันเออ
ไหวแล้วไปมิมแม่มิมแม่
เออ เออเออเออ
เกี้ยกินผู้เดียวอยู่หันบ่แล้วนี่ ไหว
ขอบันดลบันดาลในแฟนชี
นั่งทามันห้อนไปเอาดิเลย
สมายน้อย
แพงว่ากินผู้เดียวติ
โอ้เอาลืมแล้วละเพลงก็ได้
ลืมแล้วว่าต้องร้องเฮ้ย
เออ เอามิมเอามิมเออแล้วแล้วแล้วเอามิม
ว่าแล้วแล้วว่าท่าน ไปไปเอาไปเอาไปเอามิมไป
ปะปะปะ
พ่อใหญ่เล่าเครียดหลาย
ใส่ละใส่ละใส่ละ
ขี่ใส่ห่อตองห่อให้อย่างดี
สุจะพักกันไปหยังเราความหมายเลยเนี่ย
ให้สองบอด
ไปเรียนสาว
โอ้ กวนซ่อนนี่เนาะไป ผู้สาวตาบอดทั้งนี้ที่มาเล่น
ฝ่ายบอดทั้งสองคนได้ห่อมิมแล้วก็ดีใจสิไปเปิดกินซะแล้วบาดนี้ก็ได้
เข้าผมกินผมมีละเฮ้ย
เปิดห่มได้
เอาเคยเคย
ก็ได้แต่กินขี้เหม็นถ้วย
อยากกันนี่หิว
ถ้วยมากย้ายมองอีกคือเก่า
เอาก็วางซะละเม็ดเม็ดเม็ด
โอ้ยมินจีเฮ้ยมินจีโอ้ย เฮ้ยไปไปกินกินผมไหม
ย้ายห่มนั่นแล้วก็ย้ายห่มนี่ย้ายไปย้ายมาแล้วบ่ได้กินจักเทื่อในที่สุดย้ายดูหลายมันก็ใจหายมึนคือกันซะแล้วคนตาบอดก็ได้บาดนี่บ่ย้ายหัวข้อมาละ
กินแม่มันห่มนี่ละเฮ้ย
สิเหม็นคือบ่เหม็นก็นำมันห่มนี่ละเฮาว่าซั่น
เหม็นบ่เหม็นก็กินแล้วเนาะ
เออจังไดก็กินหิวแล้ว
มันสิบวชก่อน
โอ้ยคือเหม็นขี้เถอะเฮ้ย
โอ้ยเหม็นก็เหม็นตามมันว่าเฮ้ย ขี่มันอยู่พ่อขี่บ่ดอกเขาบ่ได้กินขี่หรอกเขากินมิมพี่ดอก อืม
เออเอากินก็กิน
เขากินแม่มันรอด
กินก็กิน
มันสิบวชก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเฮ้ย เขาซิมมันก่อน
เอาเอาตัวซิมก่อน
โอ้ยขี่ขี่ขี่ลีขี่ขี่ครับ นอขี่เฮาตัวเฮ้ยมันนอขี่เฮา
มันบ่แม่นของแท้ มันแม่นขี้คักๆเฮ็ดให้บอดสอง
เจ็ดตัวกินผู้เดียวเลยเฮ้ย
นี่มึงก็กินเบิ่งเฮ้ยบ่ได้ตัวดิ
บอดบ่ไว้ใจกันเลยเขาหน่อยบัดนี้
ใช่ล่ะ
กินเบิ่งนี่ นี่กินเบิ่งมันห่อขี่เฮาคักๆนี่ เอ้ยมันก็เฮ็ดจังซี่วะ
บอดไม้ย่านบอดท้องใสล่อกินผู้เดียวก็ล่องซิมเบิงในที่สุดก็เลยได้กินขี้น้ำกันทั้งสองคนครับสมนำนามึงบ่บอดเอ้ยบอด
โอ้โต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 ไปบายมันตายจะเป็นยังไง
ไปไปกับไป
ไปไป
บ่ว่าบอดหรือตาดีแล้วได้กินขี้ปานนี้ความเครียดความสังมันก็เกิดขึ้นที่น้ำคาให้ได้ว่าซั่น
ตายเลยวะ
เมื่อกี้เขากิน
บอดก็บ่อยู่สมบอดดีบาดนี้ก็ได้ความเครียดความ
โอ้เหม็น
พอมิมเอาขี่กินดีไหม
สั่งมันก็เกิดขึ้นที่น้ำคาให้ได้
เฮ้ยมาท่านเลยไปใช้บ่เฮ้ย
เก็บไปทัว
ไม่ว่าท่านหนีแล้วเอ้าถูกขึ้นมายัง
กูจะมาฆ่าคนนี่แล้ว
ขาไปเลยเนี่ย
เฮ้ยฆ่ามึงนี่แล้วเนาะ
มันเป็นยังที่มาฆ่ากู
เฮ้ยไปยังพิมพ์ให้เอาอันที่ให้กินมานี่นะ
เหม็นก็เหม็น
โอ้ย กูไม่ได้เอาขี้หายกูไอ้มิมถูไปกิน
เฮ้
นั่นกินมันกระบูตัวตัว
ยอย่าไปจังสันจังซี่ละเอาไหม
จะได้กินตัดค้อนมาขากันโลด
ว้ายถูเจ้าอีนี่ติดแล้วเดี๋ยว
ตัดมาเลยตัดมาเลย
ว้ายเอาถอยหันหันเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวปลายมันตายหักล่ะ
ท่าตีท่าต่อย
ใส่มาหักล่ะ
นี่ละเพิ่นจึงว่าโมโหนี่ผ้าโตตกต่ำ
เดี๋ยวว่าสัญญากันก็ได้
สัญญาอย่างเอา
กูบอกตีทุกกันทุกจังตี
เออก็ได้ก็ได้
บ่เบิ่งเผาเจ้าของบ่เบิ่งศาสตร์เบิ่งเส้นเจ้าของบอดปานใดก็บ่ยอมรับว่าเจ้าของบอด
เอามาควันเอามา เออ
เฝ้าตีนะ
เอ เอาบักนี่เอา
ใช่ล่ะ
ว่างไม่ต้องมึงจิ้ม
ในที่สุดพ่อใหญ่ก็ตัดค้อนให้คนละมาอันในบัดนี้
บอกตี ยับไปอยู่นี่
แยกออกไปคนละทาง
เขาตี
หนึ่งสองสามนำเลยเสร็จแล้วบัดนี้ก็ได้ บอดทั้งสองบอดก็ปั้มกันตีกันจนว่า นา ลาตาตายไปเบิดเมื่อยหลายเศร้าใส่กัน ย้อนก็ว่าความโมโหโทโส บัดขึ้นไปขึ้นมาฟังเสียงเว้าคำเบิ่งคิง จำกันได้ สายไปซะแล้ววันนี้ก็ได้
มึงตีไม้เดิน
เออเฮาดิ
มันไปใส่
ไปใส่ ไม่มาลอยเฮาขากันตัวเฮ้ย
โอ้มันคือคือขาคือเนี่ยถ้าบอกดีไหม
บอดโดนต้มอีกแล้วขน่อยเฮ็ดจังไดกะสู่คนตาดีบ่ได้
นี่แม่บ้านนี่แม่บ้าน
ในที่สุดก็ย่างขึ้นบ้าน
เฮ้ยมันลอยเฮาตี
ย่างไปกับบ่ฮู้จักเจ้าของย่างไปข้างริมน้ำแล้วบ้านนี้ก็ได้บ่พอเข้าก็โอ้ขมำลงน้ำอีกแล้วบ้านนี้ก็ได้ เออ โอ้นี่ขนาดตกน้ำจนว่าเจ้าของเปียกบอดยอดแล้วก็ยังบ่ยอมรับว่าเจ้าของตาบ่เห็นหูเลยยังตัวคนตาดีเสยว่าโอ้ยยางมามันห่อนเลยลงมาอาบน้ำซื่อๆดอกนี่ล่ะเนาะเพิ่นจังว่าตาบอดใหญ่เข้าห่วมเฮียนตาเบียนใหญ่เข้าห่วมบ้านคนขี้ข้านอย่าให้กินข้าวห่วมผ้าบอดเอ้ยบอด <laughs>